บัตรละเอีย
โหลโหลโหลอะไรเกีย โหลอาบัลเยีย
ไม่ได้ยินอ่ะ ออกไปของเล่นนี่พูดไม่ได้นี่
โหลปรับปรับไม้หน่อยดิ
ฮัลโหลฮัลโหล
โอ้โหนี่
ไอยเนี่ยดีลาวอะไรเกีย โหลอันนี้มาจากไหนอะบัลเยีย
อ๋อเพิ่งเข้ามาครับผม เหล้าซื้อที่ไหนครับบัสอยากกินเหล้าแล้ว
เนี่ยเฮียของเล่นมันต้องกินด้วย
โอ้บัตรละเอียนี่ซัดเล่าเลยเหรอนี่
คือเข้ามาอยากกินเหล้า
บัสหิวเหล้า
สวัสดีครับซุปเปอร์ฮีโร่
สวัสดีครับผม
นี่นี่เป็นอะไรนะครับเนี่ย
ผมเป็นรัฐบัตเยียครับผม
เฮ้ย ผมจ้างได้ไหมเนี่ย
เป็นซูเปอร์ฮีโร่
จ้าง จ้างไปไหนอะ
ไป
คุยไว้ย่อครับไว้ย่อไว้ย่อ
ไปจัดการนายกแถวประเทศผมหน่อย
ไว้ย่อครับไว้ย่อ
จ้างออกจากประเทศ
ไม่จ้างจ้างไปจัดการนายกประเทศผมหน่อย
โอ้โห
ประเทศประเทศหนึ่งอะ
นายกชื่ออะไร
บิ๊กบิ๊กอะไรบิ๊กอะ
บิ๊กอะไรตอเต่าตอตัวอะไรนะ
บิ๊ก
บิ๊กตุบิ๊กตุบิ๊กตุ
บิ๊กตอสหรือเปล่า
บิ๊กอะไรบิ๊กบิ๊กตูบอะไรนะ
บิ๊กตุ
บิ๊กแตดหรือเปล่าตรง
สวัสดีครับ AirDrop มันตกยังครับผม
ยังครับ
ตกประมาณกี่ทุ่มครับ
มันจะขึ้นแจ้งอยู่อะครับเป็นด้านบนจะนับเวลาประมาณ
อ๋อครับ
สามร้อยกว่าวิแล้วครับ
พอดีผมอยากไปพิชิต AirDrop ครับ
โอ้โหหนักอยู่นะครับ
อะไรเยอะเนี่ย
ใช่ครับบัต Lightyear เองครับสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น
สู่ความ อันไกลโพ้น
อย่า
สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะแต่งตัวเป็นรัฐบัตเจียนะครับผม เพื่อไปทำอะไรก็มาดูกันดีกว่านะครับผมอันนี้เราก็กำลังจะเก็บ แร่นะครับผมแต่วันนี้เราจะไป ชิง airdrop กันนะครับโดยการใส่ ชุดรัฐบัตเจีย ต่อไปเราจะไปฟาร์มอะไรกันดี ทาเคชิ อ๋อเอาเป็นว่าไปฟาร์ม หมีสีชมพูก่อนจะฟาร์มหมีสีชมพูเราไป เติมน้ำมันกันก่อนดีกว่าไปอย่าลืมรัดเข็มขัดกันด้วยนะครับผม สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น อ้าว เฮ้ย แล้วปวดจิต รัดบัตเยีย ลืมรัดเข็มขัด เอาละครับ วันนี้เราก็จะมาเก็บ airdrop กันนะครับผม เราจะต้องต่อย แต่วันนี้เรามาคนเดียวเลย นับถอยหลังไปสิ แต่วันนั้นเราก็เต้นรอแล้วกัน เฮ้ยเฟียว <laughs> เริ่มยังวะ เริ่มยังวะ เหมือนเริ่มแล้วนะ ต่อยแล้ว เอารัดบัตเดียสู้ๆ เราเลย
ค่อยเล่นกันเอง เอาคนอื่นก่อน
เฮ้ย มันมากันเต็มเลย โอ้โห ฟิวเลย ตายซะมั่ง ตายซะมั่ง เออ เออ เอาเป็นว่าคนแรกเลย เออ เอาเป็นว่าคนแรกเลย ไม่น่ารีบลงมาเลย หรือว่าเราแต่งชุดเท่เกินไปคนเลยหมั่นไส้ปะ รัดบัตเจีย หมดสภาพ กลับกันดีกว่า
ไม่มีแล้วชชิงธงไหมเดี๋ยวประกาศชิงธงให้
เสียงมันเปลี่ยน ตอนนี้รอจะฟังคำนั้น
แข่งเบ้านายแข่งเบ้า
หนุ่มหนุ่มหนุ่ม
ไม่ครับ
เซเว่นไปทางไหน
เซเว่นเหรอ
ใช่
เดี๋ยวผม mark ให้ ตรงนี้นะครับ เห็นปะเห็นไหมครับ
อ๋อ อ๋อ ขอบใจมาก เราแข่งกันสักแป๊บหนึ่งไหม
ไม่เป็นไรครับ อ่ะอ่ะก็มาเอ้ยเอ้ยขึ้นพี่คัน
เนี่ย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 คันไปตรงนู้นอะ
ตรงไหนไปตรงไหน
ตามมาตามมา
เฮ้ยนายกลัวมาปะเนี่ยรถนายแต่งมาปะเนี่ย
อ๋อ รถเดิมๆเลย
เนี่ยเดิมๆเหมือนกันเนี่ย
โอเค แล้วก็ไปถึงเสร็จเส้นนู้น สุด
โอเค
สุดเส้นทางนี้
โอเค
โอเค ใครชนะก็คือดีใจด้วย
โอเคได้มา
มา หนึ่ง สอง สาม ไปแล้วรัดบัตเยีย มันอยู่ที่ใครอยู่หลังพวงมาลัยครับ
เฮ้ยนายโกงเฮ้ย
เอานาย
เรากดผิดอะนายดูแล้วมันโดนนะ
รถรถเป็นไรอ่ะ
ดูแล้วมันโดนอ่ะ แต่แค่เรายอมแพ้แล้วกันเราไม่ไหววะ
โอเคโอเค
รถนายสุดเกินวะ
สงสัยรถเราเป็นรถคันสีเหลืองสะท้อนแสงอ่ะก็เลยชนะ
ไม่นายไม่นายเราไปแอบแต่งมาแน่เลย
โอ้อ่าเขาเรียกว่าหมกเม็ด ขูดชามไล่เม็ด
โหมาเป็นเพลงเลยไหมเนี่ย
เนี่ยคันนี้คันนี้ขูดชามไล่เม็ดหมดเลย
ใช่หรอ
ดูดูเสียงแต่ดิ
ไหนไหน น่ะนายแอบไปแต่งมาดูดินายโกงเราอ่ะ
อ้าวขอโทษโทษเพราะมันหมกเม็ดเพราะแบบ
เนี่ยรถเรามันเดิมๆแบบนี้ฟังเสียงดิ
อยาก เพราะแบบอยากจะได้เวสป้า เดิมๆ แบบ
ในเดิมๆเนี่ยของเราแหละเปลี่ยนกันปะ แลกกันแล้วเนี่ย
ไหนไหนลองลองแข่งอีกรอบดิทำไมไนท์ออกตัวแล้วมันพุ่งจังอะ
ธรรมดาเอานะ
มามาแล้วแข่งไปถึงที่เราออกมาพอโอเคหนึ่ง
ได้ได้
หนึ่งสองสาม สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น
นายโกงเฮ้ยนายแต่งอ่ะเฮ้ย
<laughs> รถแรงอยู่อู่รถหรูอยู่บ้านรถอันธพาลอยู่สอนอ
แพ้นายวะ เย็ด ตรงบาดใจวะ
โอเคเดี๋ยวผมขอไปฟาร์มของก่อนนะครับผมไว้เจอกัน
โอเคครับมาเจอกันครับ
แต่ แต่นะเคย เฮ้ยอามีคนขับรถชนวะ <laughs> เออแต่มันตายเลย <laughs> อ๋อไอ้นี่นี่ไง ที่มันเป็น <laughs> ที่มันขับฮาร์เลย์ แล้วแต่มันตาย สวัสดีพี่ชาย ผมเก็บตังค์ได้ไหมเนี่ย พี่ขับรถชนผมเนี่ย ไม่ใช่ไอ้ไอ้คนนี้คุณรู้จักไหมครับที่เขาเป็น ไอ้
พี่พี่ผมเองครับ
เหมือน เหมือนอันเนี้ยเหมือนคนเหล็กอ่ะ
คนเหล็ก พี่แสกเอ้ย
คนเหล็กอ่ะคนเหล็กเขาตายไปแล้วพี่ เขาขับรถชนผมด้วย
เขา ใช่เหรอ
เอาสปิลเลย
หวยไปเลยเหรออ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ชายขับไปเลยก็ได้ครับ
ครับผมแล้ว
พังพังหรือเปล่าพังหรือเปล่ารถ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับ <laughs> รถเขารถเขาน่าจะพังเขาเขาเป็นสายหมอบภาคเหนือเก่าหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับพี่ อ๋อใช่ครับพี่ผมเด็กแว้นนะดิ
เขาบิดปลดปอกถอกบทตายเลยอะ
เรียบร้อยอ่ะก็กระเด็นอ่ะแค่นั้นเอง
ตอนแรกผม ผมไปเจอเขาที่อันเนี้ย ฟาร์มกระต่ายอะ
เนาะ
เขาขับฮาร์เลย์มาอยู่เลย ตอนนี้เปลี่ยนสายสายแล้วอ่ะ
อ๋อ รถรถผมนี่แหละครับเอามาให้พี่ขับพี่เขาอยากลองไง
อ๋อ <laughs>
บอกแล้วให้ขับฮาร์ลีย์ไม่น่าขับบิ๊กไบค์
เออ เนี่ยชนปิวเลยเมื่อกี้โอ้โห
แม่งเอ้ย
สุดยอด ฝากบอกเขาด้วยนะครับว่า รัฐบัตเดีย คิดถึง
ลาสบาเดียคิดถึงจัดไปพี่ชาย
ใช่แล้ว
โอเคเดี๋ยวเราเขาฟื้นแล้วผมบอกให้
โอเค โอเค
โอเคครับผมลาสบาเดีย
สู่ความเวิงว้างอันไกลโพ้น
อันไกลพ้นจัดไปพี่ชาย
อย่าลืมบอกเขานะครับ
ให้ผมเป็น ให้ผมเป็นวูดดี้ให้ปะเนี่ยเฮ้ยผมแฟนตัวยงเลย
วูดดี้แล้วแล้วพี่แล้วพี่คนนี้พี่คนเล็กเขาชื่ออะไรนะ
เขาเขาชื่อแซกครับ
แซก
ใช่แซก
แซกชุมแพอะไรนะ
ที่ตายอยู่เนี่ย อ่าครับผมประมาณนั้น
ชุมชุมทานเสียงทองรู้จักใช่ไหม
ครับผม
เขาเป็นนักร้องวะเนี่ย
เป็น <laughs> โอเคครับเจอกันครับผม
<laughs> โอเคครับผม
เจอกันนะครับ
เหมือนเขาไม่อยากคุยแล้วอ่ะ เอาเว้ย ถึงแล้วเว้ย วันนี้เราจะต้องพิชิต AirDrop ให้ได้ ขอเต้นด้วยนะครับผม เออ เต้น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  สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมรัฐบัตเยียนะครับ
อะ
รัฐบัตเยีย
อ๋อรัฐบัตเยียสวัสดีครับ
อ่าผมจะมาพิชิต AirDrop ให้ได้นะครับผมวันนี้
อ่า เอ่อรัฐบัตเยียครับแนะนำให้ออกคนสุดท้ายนะครับ
ครับผม โอเค โอเค เป็นทริคใช่ไหม
บอกเราไปคนเดียวน่าจะไม่ไหวอะ
อ้าว เขาต่อยกันแล้วเหรอ <laughs>
นะครับนวซองกระบองเบอีแล้วนะฮะ
เคยได้ยินคำว่าสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นไหมครับ
อ๋อใช่ครับ
นั่นแหละ
เคยเคยเจอในใน Toy Story
เอ้ย นั่นแหละ ผมเอง
นั่นแหละโอ้ยคนนั้นเลยเหรอ
ใช่แล้วคนนั้นเลย
โอ้สุดยอด โอ้ my god
ผมโตเป็นหนุ่มแล้วไง
โอ้ เชื่ออันนี้แบบชุดนี่ฟิตมากเลยอะร่องก้นนี่เห็นชัดเลย
เอาแบบเคยรู้จักเฮียตึงปี่ป่ะ
เอ้ยอื้อหือเราอย่าผวนเลยนะคำเนี้ย
ไม่ดีเลยไม่ดีเลยครับเนี่ย
ไม่ดีเลยครับไม่ดีแล้วเอ้ยตอนแรกมันมีหมวกนี่แล้วมันไม่ใส่หมวกอ่ะ
อ้าวมีเหรอ เดี๋ยวต้องไปหาซื้ออะ
มันต้องหาซื้อหมวกใช่ไหมอะ
ใช่ใช่ใช่ เราจะจัดได้ยังอ่ะ
อะอะไรนะครับ
เราจะไปใส่เดียวกับเขาได้ยังเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยพี่ชาย
ดูดูทางด้านขวาเลยครับโอ้โห
พี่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 ชายใจเย็นนะอย่าเพิ่งเข้าไปกันนะ
คือเรา
อาการอาการไม่ดีเลยคุณเข้ามา
เรา เราเป็นประชาชนชั้นสองเห็นไหมเรา
โอ้ อ๋อ
เป็นกรรมกรเห็นไหมเราแบบ ร่างกายอ่อนแอไงเราก็เข้าทีหลังเขาก็นะ
ร่างกายอ่อนแอเฮ้ยเราแอบแบบเข้าไปปุ๊บแล้วไปเอา
ยากยากยาก
ไปแบบไปเต้น airdrop ไม่ได้อะ
สู้เขาครับสู้เขาครับน้องสู้เขาครับน้อง
สุดยอดจริงๆโอ้คนนั้นมาแต่ไง
สวัสดีลุง ลุงป่วยเห็นไหม
เหลือเยอะอยู่ทำไม
ไอคอกไอแคกไอกระดอกไอกระแดก
ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งเข้า
ไอจะอ้อจะอี้จะปี้เลยเจ้า
รอแก๊งแดงก่อน
เอ้ยเอ็ง เราเราจะไปอู้เหนือนะนี่
สูตรแดงเยอะสูตรแดง
มีสูตรแดงเหรอ
เขาฟังออกนะ
อยากสูตรรู้เตี๋ยวปะ
เอ้ย
นี่
เราทำผวนเลยทีเดียวนะ
ไม่ได้ละ ไม่ได้เลย
ผวนไม่ได้แล้วเนี่ยผวนไม่ได้แล้วเนี่ย ว่ามันถึงเวลาของเราแล้วหรือเปล่า
ไปทาเคชิพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
แก๊ง
ลุง
โอเค ลุงพร้อมแล้วใช่ไหม
สู่ความเวิงว้าง
มา
เดี๋ยว
เอาเอากำลังกำกำลังกำลังพูดเลย
มึงดูแก๊งเราแก๊งเราไม่เคยบวกแก๊งเรามันรอหลังตลอด
เราจะสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นนะ
เข้าไปเรื่อยๆใช่
อาการไม่ค่อยจะดี เฮ้ย skill skill เท่ว่ะ ช่วยด้วยโดนต่อยโดนผู้หญิงต่อย เอาเอาเอา ต่อยมัน เอา เฮ้ย
มันเก็บสบายนะน่ะ
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น เป็นไงเป็นไงชายหนุ่ม เออตายอีกแล้ว สุดยอดจริงๆ เอาพวกเราไปไหนเนี่ย
ลอยตัว
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
ลาลาเละตุ้มเปะ เละตุ้มเปะลาลาเละตุ้มเปะลาลาเละตุ้มเปะลาลาเละ
เพื่อนเราหายไปไหนแล้ว
เอาพี่ชายลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับลุงอ้าวไปไหนมา
อ๋อนอนล่วงมันผักไปแล้ว ใจเย็นครับใจเย็นครับ
อย่าทะเลาะกัน
ชนรถเขาทำไมอ่ะชนปิวเลย เฮ้ยพันละเยีย
สวัสดีครับผมบัตรอะไรเยีย
เพิ่งเพิ่งมาครับมามานานหรือยังครับมานานยัง
นานแล้วครับ
ปกติมันต้องใส่เอ่อที่มันเป็นครอบหัวไม่ใช่เหรอครับ
หาไม่เจออยู่ตรงไหนอะตรงไหนมีขายบ้างอะ
มันมันไม่มีครับตอนเนี้ย
เดี๋ยวลองไปหาดู
ใส่โม่งก่อนก็ได้นะ
เฮ้ยใครทำเสียงเหมียวแบบเซ็กซี่เซ็กซี่อะเมื่อกี้ โอ้โหเห็นแล้ว ฟังแล้วละมุนมาก
You make me feel so.